สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้ค่ะ พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สี่สิบหก ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัดทั้งหมดค่ะ มากที่สุดที่อำเภอเมืองอุดรธานี สิบเอ็ด ราย รองลงมาค่ะ เป็นที่อำเภอหนองหาน ขออภัยค่ะ เป็นอำเภอหนองวัวซอ สิบ ราย ไม่พบผู้ติดเชื้อจากนอกพื้นที่ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมี สามสิบสาม รายค่ะ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่รักษาหาย ได้กลับบ้านวันนี้นะคะ มี หกสิบแปด ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า รายค่ะ ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบห้า ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบหก ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก รายค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมา จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สองหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบแปด ราย มีผู้เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบแปด รายค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านนะคะ จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ หายป่วย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย รวมสะสม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง รายค่ะ ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรง บางรายไม่แสดงอาการ สำหรับการฉีดวัคซีนจังหวัดอุดรธานีค่ะ สามารถฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนในจังหวัดไปแล้ว สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดส แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งจำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คนค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในจังหวัด เข็มที่สองจำนวน เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็น หกสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในจังหวัดค่ะ ส่วนกลุ่ม หกศูนย์แปด ฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้ว สามแสนแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน คิดเป็น แปดสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมายค่ะ